สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมนะครับผมแนวทางฮานอยสูตร2ตัวรูดนะครับผม ประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ 7 นะครับผม สำหรับวันที่ 7 นะครับผมแอดมินให้รูดไปที่ 9 กับ 6 นะครับผม ก็เข้านะครับผม 79 นะครับผมในรอบปกตินะครับผม 79 นะครับผม สำหรับ 6 นะครับผม 6886 แอดมินรูดไม่ถึงนะครับผม ถ้าสายวิ่งสายรูดน่าจะได้เฮนะครับผมสำหรับ 6 นะครับผม ออก 86 นะครับผมกับ 79 นะครับผม แอดมินให้ไปที่ 97 นะครับผมทุกอย่างต้องไปกลับนะครับผมเลข 4 ตัวนะครับผม ก็ยินดีกับ FC พี่น้องนะครับผมออกนอยปกติหรือว่านอยรัฐบาลนะครับผม 79 นะครับผม สำหรับวันที่ 8 นะครับผม แอดมินให้ไปที่ 1 กับ 9 นะครับผมสำหรับวันที่ 8 นะครับผม สำหรับ 1 ก็จะเป็น 12 นะครับผม 15 17 และก็ 18 นะครับผม สำหรับ 9 นะครับผมเป็น 90 นะครับผม 92 94 95 และก็ 91 นะครับผม คู่ชุดรูดนะครับผม 1991 นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็ให้ไปที่ 11 นะครับผม 22 44 55 และก็ 99 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินให้ไปที่ 190 นะครับผม 692 318 และก็ 651 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ FC พี่น้องนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผมให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการหาตัวเลขสวยๆนะครับผมมาให้ FC พี่น้องรับชมนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ